สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันพุธที่ 10 มีนาคม 2564 วันนี้ตลาดหุ้นไทยต้องบอกเลยว่าโอ้โหแม่ เล่นแบบเขียวขจีกันเลยทีเดียวเรียกว่าสามารถ ฝ่าแนวต้านนะครับ 1,570 จุดขึ้นมาได้ต้องบอกเลยเป็นเรียกว่าแรงจริงๆนะครับตรงจุดนี้ถามว่า มีปัจจัยอะไรนะครับทำให้แบบว่าตลาดหุ้นไทยต้องบอกเลยว่าดีกว่า หลายๆตลาดในตลาดต่างประเทศนะซึ่งถือว่าด้วยแรงหนุนนะจากเรื่องราวของการผ่อนคลายนะหลายสิ่งหลายอย่างซึ่งมีสัญญาณบวกตรงจุดนั้นเรียกว่า มีการเตรียมความพร้อมนะครับที่จะเปิดประตูต้อนรับ นักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะรวมถึง เรื่องราวของสงกรานต์เองนะในส่วนของต้องบอกเลยว่าเราคงจะได้เห็นการ เล่นสงกรานต์เนี่ยมี แบบขอบเขตมากน้อยแค่ไหนก็เป็นอะไรที่ต้องมานั่งติดตามกันนะฮะสำหรับสงกรานต์ไทยปีนี้ซึ่งทางด้านของสคบชุดเล็กนะครับได้ว่าพรุ่งนี้ได้จะมีการหารือกับ กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะและกระทรวงวัฒนธรรมและกระทรวงสาธารณสุขนะฮะในการที่จะมีมาตรการการจัดกิจกรรมนะแบบ New Normal นี้อย่างไรนะโดยนายกรัฐมนตรีมอบหมายให้ มีการผ่อนคลายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะแต่ก็ยังมีความห่วงใยนะครับว่าจะสามารถจัดกิจกรรมได้มากน้อยเพียงใดก่อนที่จะเข้าสู่ที่ประชุมของสบคชุดใหญ่นะในวันที่ 19 มีนาคมนี้ซึ่งต้องมีการหารือด้วยความรอบคอบนะเพื่อที่จะเดินหน้าเศรษฐกิจและไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดนะครับเนื่องจากประชาชนก็ยังมีความเป็นห่วงนะครับว่า หากมีการจัดกิจกรรมนะอาจจะทำให้เกิดการแพร่ระบาดและส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจอีกระลอกได้นะครับแต่ว่าโดยเบื้องต้น นะครับก็อาจจะมีการอนุญาตให้สามารถจัดกิจกรรมแบบเดินทางไป ท่องเที่ยวได้นะและสรงน้ำพระได้รดน้ำดำหัวได้แต่กิจกรรมที่จะต้องถอดหน้ากากอนามัยนะครับหรือมีความเสี่ยงอย่างเช่นการสาดน้ำปะแป้งอาจจะยังไม่อนุญาตนะ ดังนั้นอาจจะไม่เห็นภาพการเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนข้าวสารนะแต่ทั้งนี้ก็ต้องรอให้กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยพิจารณาความเหมาะสม อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือเรื่องราวของในประเทศในส่วนของต่างประเทศเองนะก็เรื่องราวเกี่ยวกับร่าง มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจวงเงิน 1.9 ล้านล้านนะฮะดอลลาร์สหรัฐเองก็ต้องดูที่ว่า จะส่งให้ทางด้านของประธานาธิบดีเซ็นเนี่ยเมื่อไหร่นะซึ่งตามข่าวบอกว่าเขาคาดการณ์ว่าวันที่ 14 มีนาคมนะครับก็คงจะมีการ เซ็นกันอยู่นี้ซึ่งทางด้านกรณีก็รอสภาล่างนะหรือว่าสภาผู้แทนราษฎรของ สหรัฐเองมีการให้เห็นชอบกันอีกเป็นในส่วนของ process สุดท้ายนะก่อนที่จะชงให้กับทางด้านของ ประธานาธิบดีสหรัฐหรือว่าโจไบเดนนั่นเองนะครับนี่คือภาพรวมๆหรือปัจจัยรวมที่ทางด้านของ สำนักข่าวหุ้นไซมีการรวบรวมนำมาเล่าสู่กันฟังนะซึ่งตอนนี้ตลาดหุ้นไทยถือว่าปิดทำการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรียกว่าดัชนีนะครับอยู่ที่ 1,573.05 จุดนะครับเพิ่มขึ้น 22.46 จุดคิดเป็น 1.45% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 107,925.07 ล้านบาท 5 หลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดเป็นวันนี้อันดับหนึ่งครับ CPO วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 68 บาทเพิ่มขึ้น 2 บาท 50 สตางค์คิดเป็น 3.82% มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น 4,157.59 ล้านบาทนะครับหลักทรัพย์ที่ 2 OR ราคาหุ้นปิดที่ 30 บาท 50 สตางค์คิดเพิ่มขึ้น 75 สตางค์คิดเป็น 2.52% มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น 3,913.43 ล้านบาทนะครับหลักทรัพย์ที่ 3 ปตท. PTT ราคาหุ้นปิดที่ 41 บาท 50 สตางค์เพิ่มขึ้น 25 สตางค์คิดเป็น 0.61% นะครับมูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น 3,289.19 ล้านบาทหลักทรัพย์ที่ 4 นะครับ KBank ราคาหุ้นปิดที่ 149 บาท 50 สตางค์เพิ่มขึ้น 1 บาท 50 คิดเป็น 1.01% มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น 3,083.28 ล้านบาท หลักทรัพย์ที่ 5 นะครับ AOT วันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 68 บาท 50 สตางค์เพิ่มขึ้น 50 สตางค์คิดเป็น 0.74% มูลค่าการซื้อขายทั้งสิ้น 3,028.71 ล้านบาทนี่คือ 5 หลักทรัพย์ที่มีการซื้อขายกันสูงที่สุดประจำวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าตัวเด่นๆตัวเล็กที่จะบอกว่ามีความร้อนแรงต้องบอกเลยว่ามากันแบบว่าแจ่มแจ๋วนะต้องดูว่าวันพรุ่งนี้จะไปต่อได้หรือไม่ไม่ว่าจะเป็นตัวของ i v e r Land นะครับตัวของ J นะครับตัวของ JST นะครับตัวของ Lemon Land หรือว่า RML นะครับรวมถึงตัวของ Chris ด้วยตรงจุดนี้นะครับนี่คือหุ้นร้อนๆนะที่บอกว่าแหมต้องดูที่ว่าวันพรุ่งนี้จะไปต่อหรือไม่ ภาพรวมจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมีต่อสายไปถึงอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์กูรูประจำรายการจะมาดูที่ว่าเอ๊ะเหนือความคาดหมายของอาจารย์หรือไม่นะอาจารย์มองดูทิศทางแนวโน้มวันพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมีต่อสายไปถึงอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์สักครู่ครับ
สวัสดีครับท่านบก
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
นะเป็นไงวันนี้นี่ขึ้นมาแรงทีเดียวนะท่านบกนะ
โอ้ดีผมว่าเป็นแชมป์
เออเป็นแชมป์เอเชียเลยเหรอ
น่าจะเป็นแชมป์อาจารย์เพราะบวกไปตั้ง 1.45% นะอาจารย์
โอ้ เลอเลอเลอ
เออปิด 55เอ้1,573
เออ
จุดอะ
อ่ะมีข่าวดีอะไรฮะเนี่ยไม่เห็นว่าอะไร ฉีดลุงตู่แล้วฉีดลุงตู่ใช่ไหม
<laughs> ฉีดลุงตู่เนี่ยผมว่าก็มีคนแบบเบ้งเชียร์คนทั้งอีกมุมมองหนึ่งนะ <laughs> เออ
เอ อนะ ก็ ของเราก็ถือว่าเก่งใช้ได้ท่านบกว่านะวอลุ่มก็ทะลุแสนล้าน
ครับผม
บวก ขึ้นมาก็ประมาณเกือบ 1.5% ก็ถือว่าค่อนข้างจะดีกว่าเขา ของอเมริกาเมื่อคืนเนี่ยหุ้น แนวเทคโนโลยีเนี่ยเด้งกลับแรงใช่ไหม NASDAQ บวกกัน ระหว่างวันบวกไป500จุดนะประมาณ 4% ตอนจบก็มาบวกกันขึ้นมาใน 3.7% เนื่องจากว่า ทางขาใหญ่ ในหุ้นเทคโนโลยี ชื่ออาเจ แคทเธอรีนวูดนะ แกเป็นเจ้าของกองทุน ARK Investment เนี่ย
อืม
กองทุน ARK ที่ส่วนใหญ่ไปลงทุนในหุ้นเทคโนโลยีแกบอกโอ้ย ยังสิวๆที่ตกมาวันก่อนเนี่ยลงมา 2% กว่าสิวๆไม่น่ากลัว อนาคตยังไปไกล
อืม
เป้าหมายยังอีกเพียบนะ
<laughs>
พอแกพูดแค่นั้นก็ หุ้นเทสลาบวกกันขึ้นไปเกือบ 20% หุ้นตัวอื่นก็เลยขึ้น คือว่าไปแล้วมันให้เรื่องว่าหุ้นขึ้นหุ้นตกนี่มันเป็นเรื่องความเชื่อมั่นเลยนะ คือผลงานของอาเจ้ดี เนี่ยในระยะ 4-5 ปีที่ผ่านมาผลตอบแทนสวนตลาด ปีที่แล้วว่า ตลาดจะแย่ของแกผลตอบแทนแกเป็น 100% กำไรนะ
ครับผม
คนก็เชื่อมือ พอแกพูดอย่างนั้นแล้วคนก็เชื่อ ก็คือถ้าเป็น ตลาด รุ่นเก่าถ้าว่าวอร์เรนบัฟเฟตไปทางไหนที่คนเชื่อไปทางนั้น
อืม
ถ้าหุ้นเทคโนโลยี สมัยใหม่นี่ชื่ออาเจแคทที่วูดเนี่ยผู้บริหารกองทุน ARK Investment ว่าไปไหนไปทางนั้นนะ พอดีของตลาดหุ้นบ้านเขาขึ้น ของเราที่ผ่านมาเนี่ยหาเหตุจากลงด้วย ก็บอกว่าอันไหนที่มาเกี่ยวข้องกับพวก เทคโนโลยีแบตเตอรี่รถไฟฟ้าเทสลาลงกันหมดเลย ลงหนักด้วยจาก EA ที่บอกผลิตอะไรแบตเตอรี่ใช่ไหม GPSC อะไรต่างๆเนี่ย KCE แม้กระทั่งดาวเทียมไทยคมเนี่ยบอกว่าจะไปทำอะไรก็ดาวเทียมวงโคจรต่ำ เนี่ย ลง มาวันนี้ว่าแอดบอกแดดฟื้นเห็นไหมหุ้นเนี่ยของเราที่ว่า บอกเป็นหุ้นเทคโนโลยีอะไรขึ้นกับเขาเลย แล้วก็ติด อันดับ ชนิดที่ว่า อยู่ใน top five ด้วยนะหุ้นอย่าง EA ขึ้นมาใช่ไหม
ครับผม
หุ้นอย่าง KCE ฮานุ่งฮาน่านะแนวทรงประมาณเนี้ยนะก็ฟื้นกลับ แม้กระทั่งตัวไทยคมที่เดี้ยงหน้าเดี้ยงหลังช่วงที่ผ่านมายังจับเขียวกับเขาเลยนะคิดดู
อืม
นี่ก็เรียกว่าเป็นภาพใหญ่ๆในขณะที่ว่าหุ้น cyclical stock อย่างพวกแบงก์เบิ้งเนี่ยโดนเข้าไปหลายเดี้ยงนะปรับฐานช่วงที่ผ่านมา มาวันนี้ก็ฟื้นมาจากเขียวกันนะ ที่ยังเขียวกันมากไม่ได้เดี๋ยวมันจะ น่ารังเกียจที่ก็คือหุ้นน้ำมันนะ
ครับผม
น้ำมันตกอยู่จะเขียวมากก็ดูกระไรก็เลยเขียวพองาม
อืม
อย่างวชพวกOR อะไรเงี้ยเรียกว่าหรือว่า GC เอาเขียวพองามๆนะเขียวเริ่มก็จะน่าเกลียดใช่ไหม
อืม
ประมาณอย่างนี้นะฮะแล้วก็มี หุ้นประเภทที่ว่าโดนเละช่วงที่ผ่านมาเนี่ย โดนหนักที่หุ้นแนวเขาเรียก defensive
อืม
แล้วก็อย่างหุ้นสุสานเนี่ยก็เริ่มมีชีวิตชีวาฟื้นตัวเนี่ย ไฟฟ้าใหญ่อย่างเอ็กโก้แอดวานซ์ หรือว่าหุ้นกองหลีกองป๊อปก็ ฟื้นตัวกลับมามีชีวิตชีวาพูดง่ายๆก็คือขึ้นมารอบนี้มามันเป็นองค์คาพยพนะเป็นขบวน ไม่ใช่ว่าตัวใดตัวหนึ่งนำริ้วเหมือนเดลต้ารอบก่อนเนี่ยอันนั้นเนี่ยมาปลอมนี่อันนี้มาจริง
ครับผม
นะฮะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับครับผม
ครับอาจารย์มองดูทิศทางมองดูแนวโน้มวันพรุ่งนี้ตลาดหุ้นเป็นอย่างไรครับอาจารย์
ก็ถ้าวันนี้ขึ้นแรงพรุ่งนี้ก็ต้องพักกันสลับเป็นธรรมดา
อืม
แล้วก็ขึ้นมาก็เรียกว่า มากรอบนี่ก็แนวตรงแนวต้านพอดี ปิดตรงแนวต้านพอดีเป๊ะในวันนี้เลยนะ ก็วันนี้เลยแนวต้านอยู่เท่าไหร่อยู่ตรงนี้1,575 1,576เนี่ย โอ้ตรงนี้เปิดปุ๊บเขียวมา 2-3 จุดได้แดงเลยนี่เป็นต้นแบบนี้นะ
โอ้เทคนิคเป็นอย่างนั้นเลยใช่ไหมอาจารย์
พักฐานหน่อยพักฐานหน่อย
อืม
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้ใครอยาก พูดง่ายว่าอยากมอบตัวเล่นเดย์เทรดก็เปิดมาตอนเช้าบวกเอาเลยนะ ตอนท้ายเรียกมอบตัวนะ
อืม อืมครับผม
เพราะฉะนั้นถ้าชอบก็จะซื้อหุ้นรอถอยย่อหน่อยนึงได้ในวันพรุ่งนี้นะ
ครับผมได้ครับอาจารย์ขอบคุณอาจารย์มากครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผมนั่นคือมุมมองของอาจารย์ณัฐวุฒิ รุ่งวงศ์นะต้องบอกเลยว่าวันพรุ่งนี้น่าจะถึงรอบของการ พักตัวปรับฐานกันบ้างแหละเพราะวันนี้ปรับตัวขึ้นค่อนข้างแรงในจุดนี้นะก็จะมี นะมาอัปเดตข่าวอีกชิ้นหนึ่งนะถือเป็นอะไรที่น่าสนใจนั่นคือทางด้านของ องค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือว่า OECD นะเรียกว่ามีการ คาดการณ์เศรษฐกิจโลกนะครับเรื่องปีนี้เนี่ยจะขยายตัว ประมาณ 5.6% นะครับหากมีการฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ดำเนินไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพนะครับเรียกว่าเพียงพอทั่วโลกและคาดการณ์ว่าในปี 2565 หรือปีหน้านั่นเองนะคือเศรษฐกิจโลกนี้จะขยายตัวประมาณ 4% นะนี่คือมุมมองขององค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือว่า OECD นั่นเองนี่คือข่าวสารของที่นำมาฝากกันนะในช่วงท้ายรายการมาสู่ช่วงที่2ของรายการนะครับเป็นช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชกระบี่มือหนึ่งสายเทคนิคของ Maybank นะครับต้องบอกเลยว่าวันนี้แกให้มา2ตัวตัวแรก บัตรกรุงไทยหรือว่า KTC นั่นเองเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วนะคุณ ทางนี้เขามองดูนะทางคุณอภิวัฒน์มองดูว่าน่าจะเข้าสู่รอบของการขึ้นนะครับมองแนวรับ KTC ที่70 บาทนะครับ50 สตางค์นะครับแนวรับไปที่68 บาท50 สตางค์สำหรับแนวต้านของ KTC นะครับอยู่ที่73 บาท50 สตางค์แนวต้านไปที่75 บาทซึ่งวันนี้ ราคาหุ้นของ KTC นะครับปิดที่73 บาท50 สตางค์เพิ่มขึ้น4 บาท 25 สตางค์คิดเป็น 6.14% ส่วนตัวที่2นะครับที่คุณอภิวัฒน์แนะนำนั่นคือตัวของไทยคมนะครับต้องบอกเลยว่ารูปแบบของกราฟแล้วนะรุ้นเด้งสั้นนะครับให้แนวรับของไทยคมที่8 บาทนะครับถ้าเกิดว่า หลุดก็ไปเจอกันที่7 บาท 90สำหรับแนวต้านไทยคมอยู่ที่8 บาท 40ถ้าฝ่าไปได้ป้ายหน้าเจอกันที่8 บาท 90 สตางค์สำหรับวันนี้ราคาหุ้นของไทยคมปิดนะเรียกว่าไม่มีการแปลงปิดที่8 บาท 15 สตางค์ตรงจุดนี้นี่คือช่วงที่2ของรายการ หุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะเรียกว่าเป็น ใครที่เป็นแฟนนะคุณอภิวัฒน์เองก็สามารถมาฟังมุมมองได้นะว่าใครจะมาให้2ตัว สายเทคนิคนี่ทุกวันจุดนี้ที่ตลาดหุ้นเปิดทำการนะครับผมมาสู่ช่วงที่3ของรายการนะครับก็คือตัวช่วงของข่าวเด่นบจนะครับต้องบอกเลยว่าทางด้านของทีมข่าวมีการ รวบรวมนะครับมา2ข่าวถือว่ามีความน่าสนใจเริ่มจากข่าวแรกนะครับ TVO นะคาดไตรมาสแรกปีนี้ยอดขายโตต่อเนื่องนะครับซึ่งวันนี้นาย พาชัยนะจันพิทักษ์นะครับรองกรรมการผู้จัดการและฝ่าย Supply and Trading และประธานเจ้าที่ด้านการผลิตบริษัทน้ำมันพืชไทยจำกัดมหาชนหรือว่า TVO เนี่ยมีการเปิดเผยว่านะครับประเมินภาพรวมนะในปี 2564 จะเติบโตได้เพิ่มขึ้นจากปีก่อนเรียกว่าโตเพิ่มขึ้น 5% นะเนื่องจากได้รับผลบวกจากราคาขายที่ พุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่องสาเหตุเกิดจากสต็อกนะในตลาดโลกมีปริมาณลดลงนะในขณะเดียวกัน demand เนี่ยเพิ่มขึ้นมากขึ้นโดยเฉพาะจากฝั่งประเทศจีนที่มีความต้องการน้ำมันพืชถึง100ล้านตัน นะครับโดยทางด้านของนายพาชัยเองนะก็มีการประเมินนะครับว่าภาพรวมไตรมาสที่1ปีนี้เรียกว่ายอดขายของกากน้ำมันและน้ำมันเนี่ยยังคงเติบโตอย่างต่อเนื่องนะสาเหตุมาจากปัจจุบันราคาปัจจุบันนั้นสินค้าน้ำมันปาล์มนะค่อนข้างขาดแคลนฮะและมีจำกัดในการซื้อในกลุ่มของ modern trade ต่างๆทำให้ผู้บริโภคส่วนหนึ่งหันมาบริโภคในส่วนของน้ำมันซื้อน้ำมันถั่วเหลืองของ TVO นะและส่วนต่างของราคาเนี่ยค่อนข้างแคบนะทำให้ผู้บริโภคหันมาซื้อ น้ำมันถั่วเหลืองเนี่ย เพิ่มมากขึ้นนะโดยปกติน้ำมันถั่วเหลืองที่จะมีส่วนแบ่งทางการตลาดนะครับเรียกว่า เพื่อการบริโภคอยู่ที่ประมาณ 30% นะแต่ในปีที่ผ่านมามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 40% นะครับและเป็นซึ่งคาดการณ์ว่าปีนี้จะทรงตัวอยู่ในระดับที่ 40% ต่อไปนะสำหรับเรื่องของการลงทุนในปีนี้นะ TVO เนี่ยเขา วางงบไปที่ ประมาณ200ล้านบาทนะครับเพื่อที่จะใช้ในการปรับปรุงโรงงานสำหรับในการขยายกำลังการผลิตเพื่อ ผลิตภัณฑ์กากหมูและน้ำมันพืชนะนอกจากนี้ใช้เงินลงทุนเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตของบริษัทให้มีคุณภาพมากขึ้นนะครับตรงจุดนี้นี่คือ เงินที่เขาแบบว่าเตรียมไว้200ล้านบาทจะนำไปแบบว่าปรับปรุงนู่นปรับปรุงนี่เรียกว่าทำให้ ประสิทธิภาพนะหรือว่าการ ทำงานเนี่ยดีขึ้นตรงจุดนี้นี่คือ TVO นะครับมาสู่ข่าวที่2นะครับ Origin ตั้ง2บริษัทย่อยนะครับโดย ธุรกิจบริหารสินทรัพย์นะและสุขภาพนะนายพีรพงษ์จรูญเอกนะกรรมการและประธานเจ้าที่บริหารบริษัท Origin Property นะฮะเรียกว่าจำกัดมหาชนหรือว่า ORI นะหรือว่า ORI นั่นเองนะว่าเปิดเผยว่านะครับได้มีการจดทะเบียน จัดตั้งบริษัทย่อยใหม่เรียกว่า2แห่งนะครับโดยชื่อแรกคือบริษัทบริหารสินทรัพย์ นะครับ Prominence นะเรียกว่าซึ่งจะประกอบกิจการบริหารสินทรัพย์โดยใช้แหล่งเงินทุนมาจากเงินทุนเนี่ย หมุนเวียนนะครับบริษัทที่2นะชื่อบริษัท Origin Healthcare นะซึ่งจะประกอบธุรกิจด้านสุขภาพนะครับเรียกว่าใช้แหล่งเงินทุนในการจัดตั้งครั้งนี้มาจากเงินทุนหมุนเวียนของบริษัทนี้คือความคืบหน้านะครับของบริษัท Origin ผมเชื่อว่าแฟน Ori เองเนี่ยคงจะต้องติดตามนะถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ถือว่าอยู่ ในต้องบอกเลยว่าเป็นหุ้นที่มีพื้นฐานดีแล้วก็มีการจ่ายปันผลที่มีความต่อเนื่องนะครับนี่คือ ช่วง ที่3นะของรายการกล้วยหอมกูรูนี่คือช่วงของข่าวเด่นบจถ้าชื่นชอบนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ในส่วนของ Facebook HOONINSIDE นะครับช่อง YouTube HOONINSIDE ถ้าเกิดว่าติดตาม ข่าวสารแบบเรียลไทม์นะสามารถดูได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE.com นะครับสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูในวันนี้ต้องขออำลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม